สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้าเช้ามื้อนี้กินข้าวกับแม่บัว หมู่กองไอ้น้อง เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน ทาง YouTube ทาง Facebook ทางแฟนเพจ ทาง TikTok เด้อค่ะ มากินข้าวเป็นหมู่แม่บัว แกงปลาช่อนตัวเล็กๆใส่น้ำเต้าค่ะ แล้วก็แจ่วบอง แจ่วบองแม่แม่บัวตำมาหวาน ตำใส่กระปุกใหญ่เด้อค่ะ เป็นกิโล หรือตักมากินทีน้อย เจียวผักสดค่ะ บ่ได้ทำผักลวก มาค่ะแซ่บๆกับแม่บัวจ้า มากินข้าวเช้ากับแม่บัวนะคะ แม่บัวกินคนเดียวแซ่บบอ แซ่บอยู่ค่ะ <laughs> พอกินได้ เมื่อกี้น้องจ๊อบก็โทรมาคุย โทรมาคุยก็อยากให้แต่แม่บัวนะบอกกับ เอฟ ซี ว่า น้องจ๊อบน่ะรัก รักแม่บัวรักคนเดียว รักแล้วก็อยากอยู่กับแม่บัวไปนานๆ จนแม่บัวหลับตาค่ะ จะพูดเตือนสติแม่บัวอยู่ตลอด บางคนเขาก็ว่า แม่บัวทำใจเด้อเขายังเด็ก ทำใจไว้บ้าง ทำหมดแล้วค่ะ ทำใจมาตลอดตั้งแต่เริ่มอยู่ด้วยกัน ยังไงตอนนี้ก็คือพูดอยู่อย่างเดียวคือ อยากขึ้นมาอยู่กับแม่บัวเนี่ยอยากขายของ อยากขายของจะได้มีรายได้ จะได้ไม่ต้องไปไปมามากรุงเทพ อยู่เพื่ออยากดูแลคุณแม่ เวลาคุณแม่ป่วย จะได้พาไปหาหมอ แม่บัวกับเขาโรงพยาบาลดุค่ะช่วงนี้ ป่วยบ่อย เนี่ย น้องจ๊อบก็บอกว่าเป็นห่วง แต่น้องจ๊อบหันมีความจำเป็น ลงไปต่อวีซ่าพาสปอร์ต ยังไม่แล้วเสร็จ ไปต่อแล้วนุ่น เขานัดเอาเดือนแปดนุ่น คนที่บอกฮูจักก็ว่าคือต่อยากแท้ ที่มันต่อยากนะ บ้านเมืองมันบอกคือเก่า มันเกิดสงครามบ้านเขา รัฐบาลเขาก็เลยสั่งห้าม แต่เก่าน่ะต่อง่ายค่ะ ตกมาปีนี้ต่อยาก ยากกันหมดค่ะ คนต่างด้าวยากกันหมดทุกคน พอต่อก็มาได้ค่ะ อยากดูแบบถูกต้องตามกฎหมาย จะได้สบายใจ ไม่ต้องหวาดระแวง หวาดกลัว ถ้าไปไหนมาไหนนะ ถูกตรวจ ก็จะได้มีบัตรยื่นให้เขาดู ว่า มาอยู่อย่างถูกต้อง ไม่ได้หลบหลบซ่อนๆ บางคนก็ถามว่า น้องจ๊อบอายไหม มีเมียแก่ น้องจ๊อบบอกว่า แก่ก็คนเหมือนกัน ไม่เกี่ยวกับเด็กหรือแก่ มันอยู่ที่คนสองคนเข้าใจกัน ห่วงใยดูแลกัน บางคนก็ถามว่า น้องจ๊อบ ไม่คิดจะหาเมียรุ่นเดียวกันหรอ อะไร
อุ้ย มาเจอคนปากแดงแล้ว
กินข้าว
อะไร
กินข้าวกำลังถ่ายคลิปอยู่ กำลังถ่ายคลิปอยู่ เอ้า เขาอาบน้ำแล้วไม่ต้องมาจามเสียหรอก เอานี่คุยกับ เอฟ ซี หน่อย ยืนยันตัวตน
อืม อะไรแล้วไม่ติดอยู่เลย
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
สวัสดีครับทุกคน
มา ไม่ได้ไลฟ์สด
จะกลับไปหาแม่บัวอยู่ ก็เลยเป็นหวัด เป็นหวัดมาสองวันแล้วครับ เพราะว่าป้ายห้องพี่สาวก็เลยวันนั้นมาโฟนมันตกด้วย เพราะว่าเป็นคนขี้แพ้
คนภูมิเป็นภูมิแพ้
คุมแพ้คุมพา ทำไมวัดลงคอเนี่ยมัน ทรมานจังเลย
อืม มันจะเจ็บคอหวัดลงคอนะ ให้กินยาแค่แก้แพ้กับยาแก้ปวดลดไข้ แก้หวัด แก้หวัด
อยู่ห้องเฉยๆก็ไม่มีใครมาแจ้งงานพิเศษเลยจะได้มีเงินไปซื้อยา
อืม
เพราะว่าพี่สาว เขาก็ทำงานคนเดียวไปกวาด กวาดอะไรวะ กวาดที่ทาง หมู่บ้านก่อสร้างนั่นแหละ
อืม
เพราะว่า เขาไปอยู่แทนคนอื่น เพราะว่าพี่คนนั้นนะเขาไปทำงานก็เลยพี่สาวกันไปอยู่แทนก็สามวันเออ ลูกพี่ก็เลยบอกว่าดีแล้วจะได้มีเงิน เพราะว่าพี่เคก็ทำงานไม่ได้ หลานก็เลย ไปแทนแล้วมั้ง ก็เลยทำงานอยู่คนเดียว ก็เลยจะ จะยืมเงินพวกข้าวก็เลยทำข้าก็ไม่มีสักคนกันนะ พี่ชายคนนั้นก็เลี้ยงอยู่สามคน น้องชายลาแล้วก็พี่เคยไม่ได้ทำงาน พี่ชายก็ไปล้างถ้วยล้างชามอยู่ที่วัด ได้วันละสองร้อย พอมีค่าห้อง แต่ว่าพี่สาวคนโตก็ดอนค่าห้องด้วย ขออภัยด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
หอมแดงกระเทียม
ก็ว่ากำลังจะขึ้นไปหาแม่บัวดูไวๆนี่แหละครับ
ใจได้พริกแห้งหอมแดงกระเทียม ครับพริกแห้งหอมแดงกระเทียม หอมแดงสองกิโลห้าสิบบาทสี่กิโลร้อยครับหอมแดงสี่กิโลร้อย
โอเคครับ
ด้านหน้าด้านในสนจิตสนใจเอาควักเอา
อ่า ถ้าอย่างงั้นแค่นี้แหละจ้ะ
เลือกไว้ควักไว้ครับ แห้งหอมแดงกระเทียม ครับพริกแห้งหอมแดงกระเทียม
ค่ะแม่บัวขอจบคลิปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ